พี่น้องครับ สมุทรปราการไม่เคยได้อะไรกับสุวรรณภูมิเลย แต่ท่านชนสวัสดิ์อัศวเหมวางเมกะโปรเจกต์ไว้แล้วจะทำโมโนเรลที่หัวหน้าพรรคพูดเพราะศึกษามาเรียบร้อยแล้ว ถ้าทำมามันจะกลายเป็นประตูเอาเงินสู่ในโลกนี้มาอยู่ที่สมุทรปราการเงินในกระเป๋าที่คุณพูดว่าคุณหน่อยพูดว่านิดหน่อยกระเป๋าตุงไม่จริงหรอกเพราะมึงยังชื่อหน่อยเลย กระเป๋าตุงต้องลุงตู่ ไม่ใช่ชื่อหน่อย ถ้าชื่อหน่อยแปลว่ากระเป๋าหน่อยเดียว พี่น้องครับ วันนี้เราต้องเปลี่ยนแปลงท่านอัคท่านอัควัตบอกว่าต่อจากท่านอัควัต เราได้ศึกษาเรียบร้อยแล้วโครงการโมโนเรล จากแอร์พอร์ตลิงก์สุวรรณภูมิวิ่งผ่านราชเทวะวิ่งผ่านบางพีเข้าบางพีตำรุเลี้ยวขวาเข้าแพร่กษาเทียบ บี ที เอส นำคนเข้าสมุทรปราการ เงินเท่าไหร่ครับทั่วโลกที่มาสุวรรณภูมิแล้วจะมีที่พักมีที่เที่ยวมีตลาดสี่มุมเมืองมีหอชมเมืองแลนด์มาร์คที่นายกชนสวัสดิ์คิดไว้ทั้งหมดเลย ผมคงใช้เวลาเพียงเท่านี้แต่ขืนพูดต่อไปเดี๋ยวเขาจะไล่ลงอย่าลืมเลือกยกจังหวัดเจ็ดเขตเจ็ดชน
เสียงดังๆส่งท่านดรยงยุทธสุวรรณบุตรค่ะ เขตสองเบอร์หนึ่งค่ะเบอร์หนึ่งนะคะ โอ้โห เอ่อท่านดรยงยุทธสุวรรณบุตรพูดไปหมดแล้วนะคะในอนาคต ถ้ามีบรรยายหอชมเมืองจะเชิญท่านมาพูดแทนหนูนะคะห้าเมกะโปรเจกต์ที่ท่านชนสวัสดิ์คิดไว้ให้ค่ะเครื่องกำลังร้อนต่อกันเลยไหมคะ เสียงหายไม่ต่อต่อไม่ไหวเสียงมา เสียงมาขนาดนี้ขอพบกับคุณอาค่ะเชิญอากรุงศรีวิไลสุทินเผือกค่ะ ผู้สมัครเขตห้าเบอร์เจ็ดของเราค่ะ ทีมอากรุงอยู่ไหนลุกขึ้นยืนปรบมือให้ดูหน่อยได้ไหมจ๊ะ
กราบเรียนด้วยความรักและเคารพกับพี่น้องชาวสมุทรปราการอันเป็นที่รักทุกท่านครับ พี่น้องครับ อยู่การเมืองมาตั้งแต่ หม่อมราชวงศ์คึกฤทธิ์ปราโมช ท่านสมัครสุนทรเวช ถือกระเป๋าตามท่านมาตลอด ชีวิตผันแปรเป็นนักแสดง สี่สิบเก้า ปีนะครับที่รับใช้พี่น้องมา ผมเองเนี่ย ตระหนักอยู่เสมอว่า สมุทรปราการบ้านเราต้องเปลี่ยนแปลง ไปในทางที่ดีขึ้น เราต้องหา ทีมงานพรรคการเมืองที่เราพึ่งได้ ลืมตาอ้าปากได้ คือพลังประชารัฐนี่แน่นอนครับ ผมแสดงภาพยนตร์มา สองร้อยสี่สิบเก้า เรื่อง ไม่เคยไม่เสียภาษีให้รัฐบาลไม่ว่ายุคใครทั้งนั้นเสียตลอดมา พี่น้องครับแล้วไม่ใช่รับบทเป็นตัวประกอบ เป็นตัวนำเป็นพระเอกตลอด เรื่องนางเอกไม่ต้องไปพูดถึงเราพบกันมาทุกวัน ตั้งแต่พี่อีทเพชรราชวราชอรัญญานามวงมาจนถึงสสที่สวยที่สุดในประเทศไทยคือพรรคพลังประชารัฐครับ พี่น้องครับ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลง ผมเรียกกับพี่น้องว่า เขตอำเภอบางบ่อบางเสาธง บางพลี ผมได้รับแรงใจอย่างที่ว่าไม่เหนื่อยเลยครับ ทุกสิ่งทุกอย่างเราจะเดินหน้าทำกันต่อไปผมบอกพี่น้องว่าผมแสดงภาพยนตร์เป็นพระเอก ผมสรตะคิดสรติดูบทแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่างในประเทศไทยพรรคไหนก็แล้วแต่ พระเอกจริงๆคือพลังประชารัฐ แน่นอน ไม่มีการโกง แน่นอน คนใส่ร้ายป้ายสีทุกวัน ผมอยากจะกลับไปแต่งตัวเป็นคาวบอยแล้วก็ ท้าให้พวกที่ด่านายกลุงตู่ด่าท่านหัวหน้าพรรคของเรา ด่าทุกคนด่าทุกวันด่ายังไงก็แล้วแต่ความจริงต้องเป็นความจริงวันยังค่ำพี่น้องไม่มีทางที่จะเปลี่ยนไปได้ เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ย จะต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดจะขยันจะรับใช้พี่น้องด้วยจิตวิญญาณของนักการเมืองหนึ่ง พลังประชารัฐนั้น เมื่อก่อนพี่น้องเคย เพลงนี้ครับผมจะร้องเพลงของผมเอง ไม่ได้ ไม่ได้ผมไม่ร้องแต่ผมจะพูดเอา เป็นกลอนครับ ของใหม่ใครใครก็ชอบหรือคุณกล้าตอบว่าไม่ชอบของใหม่ พรรคเก่าที่เราเคยมีแต่มาเดี๋ยวนี้เขาก็เงียบฉี่ไป พรรคใหม่พลังประชารัฐบอกกันชัดๆกำลังแซงหน้าไป ท่านครับ ผม ผมนึกตรงนี้นะ ผมนึกตรงนี้ ผมไม่มีดนตรีไม่มีความผิด ไม่มีดนตรีไม่มีความผิดแล้วผมนึกตรงนี้ครับอย่างผมจะร้องเพลงว่า ฉันรักคนชื่อตู่ ตู่ไม่ใช่ดารา ตู่นั้นก็มีชื่อว่าประยุทธ์จันทร์โอชาฉันรักคนชื่อตู่ ผมกล้าท้าเลยให้กกตมาแล้วจะดังทั้งประเทศคือพรรคของเรา ผมแก้กฎหมายข้อนี้ได้ผมดูมาแล้วผมถึงพูด อย่างสุริยะรุ่งเรืองกิจบอกไปยังญาติมิตรคนดีของเราอีกทั้งหัวหน้า น้องเรานั้นหนุ่มและสาวรักท่านอุตมะคนดี ว่าไง ไอ้พรรคที่จะแพ้ลาบคราบ ก็จะต้องหาเรื่องให้ ว่านายกรุงศรีวิไลมาปราศัยอย่างง้นอย่างนี้ ก็พรรคของคุณไม่มีบุคลากรที่มีคุณค่าเหมือนกรุงศรีวิไลไง พี่น้อง เลือกพลังประชารัฐทุกเขต เจ็ดเขต อย่าเลือกสสที่ เข้าไปในสภาแล้วไม่ทำงาน ไม่เคยลุกขึ้นอภิปรายเอาความเดือดร้อนของประชาชนท้องถิ่น แม้แต่ครั้งเดียวมาอภิปรายในสภาให้ประธานรัฐสภาฟัง เปิดคลิปย้อนหลังของผมดูได้ผมพูดกับ พระเอกที่ว่าเป็นพระเอกฝั่งธนเนี่ยไปเป็นเพื่อนกัน สุเทพเทือกสุบรรณเฉลิมอยู่บำรุงเขารู้จักกรุงศรีวิไลดีพี่น้องครับผมเป็นพระเอกในจอบางทีข้างนอกผมก็เป็นผู้ร้ายเป็นนะ เพราะว่ามันไม่ยุติธรรมผมก็ต้องเป็นผู้ร้าย นี่คือ กรุงศรีวิไลตัวแท้จริงและผมบอกพี่น้องเลยว่าผมจะ ขออยู่กับพลังประชารัฐ จนวินาทีสุดท้ายชั่วชีวิตผมอุทิศให้สมุทรปราการบ้านเกิดครับ อุทิศให้สมุทรปราการบ้านเกิด ทุกเขต หนึ่งถึงเจ็ด เวลาหมดหรือยังครับ ยังไม่หมดพูดต่อไปเลยว่า นโยบายต่างๆ ของพี่น้องคือที่ท่านหัวหน้าได้กราบเรียนพี่น้องไปนะครับ เป็นนโยบายที่ พี่น้องจับต้องได้แน่นอน อยู่กันมีมากี่ยุคกี่สมัยไม่รู้มีทางโน้นมีทางนี้ข้าวนั่นข้าวนี่โน่นนี่พี่น้องทำไม่ได้หรอกครับ ทำไม่ได้เอาทีละเรื่อง เอาทีละเรื่องที่เขามีนโยบายกันมาตั้งแต่ไหนอะไรพี่น้องจะไปสนใจสนใจพลังประชารัฐอย่างเดียว ขอบพระคุณครับขอให้โชคดีและเดินทางกลับครับโชคดีครับ
เสียงดังๆส่งคุณอากรุงศรีวิไลสุทินเผือกค่ะ
เป็นพระเอกดีแบบนี้กอดตลอด
เป็นคุณอาที่น่ารักนะคะ แล้วก็ จริงๆเนี่ยถ้าพูดให้มันกว่านี้พูดได้แต่ว่าเกรงใจนะคะ เดี๋ยวท่านอื่นจะพูดไม่ออกค่ะ เครื่องกำลังมาค่ะ ขอให้ได้เจอ สุภาพสตรี หน้าตาดีอีกหนึ่งท่านค่ะ พี่น้องพระสมุทรเจดีย์กรี๊ดดังๆให้ทีกับไพลินเทียนสุวรรณ ผู้สมัครเขตเจ็ดเบอร์หนึ่งค่ะ เสียงมาเสียงมา
กราบสวัสดีท่านหัวหน้าพรรคนะคะแล้วก็ท่านเลขาพรรคแล้วก็คณะกรรมการ บริหารพรรคทุกท่านแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะพี่ชายที่แสนดีของดิฉันนะคะท่านนายกเอชนสวัสดิ์อัศวเหมค่ะ ก่อนอื่นนะคะต้องนำเรียนให้ท่านหัวหน้าพรรครวมทั้งท่านบริหารพรรคนะคะแล้วก็แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมฟังปราศัยในวันนี้ให้ได้รับทราบดิฉันไพรินทร์เทียนสุวรรณนะคะอดีตสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการสองสมัยติดต่อกันสิบปี วันนี้ในฐานะคนพระสมุทรเจดีย์คนฝั่งพระ จะไม่มีใครเลยที่จะไม่รู้จักไพรินทร์เทียนสุวรรณค่ะ ตลอดระยะเวลาสิบปีในการทำงานการเมืองท้องถิ่นในฐานะสจจังหวัดสมุทรปราการดิฉันเป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการในเขตพระสมุทรเจดีย์เพียงคนเดียวที่ได้งบประมาณเยอะที่สุดค่ะ ทำไมต้องบอกอย่างนั้น ตอนสมัยที่ท่านนายกเอชนสวัสดิ์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรปราการได้นำงบประมาณลงไปในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์มากที่สุดค่ะ บ้านของฉันเองนะคะอยู่ในพื้นที่ฝั่งพระ เรายังต้องการถนนหนทางไฟฟ้าประปาพี่ชายคนนี้ดันงบประมาณต่างๆลงในเขตพื้นที่ของดิฉันมากที่สุดงบประมาณที่ฉันได้ในแต่ละปีไม่นะไม่ ไม่น้อยกว่าสองร้อยล้านนะคะในเขตพื้นที่อำเภอพระสมุทรเจดีย์ดังนั้นวันนี้แขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมฟังปราศัยในวันนี้แล้วก็พี่ๆสมาชิกนะคะทั้งเจ็ดท่านได้กล่าวนำไปแล้วว่าเรายืนมาได้ทุกวันนี้เพราะงบประมาณท้องถิ่น
ทำนะครับก็ อยากจะฝากไว้นะครับผมเองนั้น ได้ร่วมกับสจนะครับได้ร่วมกับสทเทศบาลนครสมุทรปราการนะครับแล้วก็สจทั้งจังหวัดนะครับเราทำงานกันนะครับทุกๆโครงการ ทำเพื่อพี่น้อง เอ่อชาวจังหวัดสมุทรปราการนะครับแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดวันนี้นะครับก็คง ต้องมีนายกนะครับท่านประยุทธ์จันทร์โอชาครับขอเสียงปรบมือครับ ครับก็ใช้เวลามาพอสมควรแล้วนะครับ ก็ อยากจะฝากอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมพรรคประชารัฐนะครับ แล้วก็เข้าคูหานะครับ ก็ทั้งเจ็ดเขต ยกจังหวัดเลยครับกราบขอบคุณครับ
ขอบคุณท่านชวนสวัสดิ์อัศวเหมค่ะ ในช่วงสุดท้ายนะขออนุญาตบันทึกภาพร่วมกันนะคะกราบเรียนเชิญท่านหัวหน้าพรรคค่ะ ท่านดร.